ท้าพิสูจน์ปลาเหลือเลือกที่ผมเลือกจะดีกว่าปลาคนอื่นเลือกหรือเปล่าลองดูครับ อ่ะโอ้วันนี้คุยอะไรกันดี
คุยกันว่าผมทรงใหม่สวยดีไหมครับหล่อหล่อหล่อเลย
รำรำคาญแม่งแบบคือไม่ไหวแม่ง
แสดงผมพี่หายไปเหมือนโตชัยของฟาร์มเราที่หายไปเยอะ
ตัดเลย หายไปเพราะลูกค้าเลือกแต่ตัวดีๆไปเฮ้ย
นี
แต่แต่เดี๋ยวก่อน
่
เอาจริงๆนะพี่ไม่กลัวนะเรื่องนี้ปลาเหลือเลือกคิดว่าโตขึ้นจะไม่ดีเหรอต้องพูดอย่างนี้ตาเด็กกอยเนี่ยจริงๆอ่ะความหมายมันอ่ะมันก็คือว่าเป็นปลาที่เขาเรียกว่าวันนี้มันยังไม่ชัดอย่างนี้พี่ขอกลับกลับไปเท้าความอย่างนี้ก่อนโต้
อ้าว อ่า โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อยู่ในหนังจีนหรือเปล่าครับเนี่ย
ฮะ ไอเอาเอานี้เอาเอากระบี่ที่เป็นไม้ไผ่ไหม <laughs> บอกกระบี่อยู่ที่ใจไม่ใช่อ่ะกลับกลับกลับมาเรื่องเดิมก่อนเดี๋ยวก่อนเครื่องบินมาอีกแล้วครับวันวันนี้เครื่องบินเยอะพอดีอ่าเสาร์ที่ผ่านมาวันนั้นเราเปิดตัวปลาใหม่ไปใช่ป่ะแล้วคราวนี้ก็คือก็คือพูดง่ายๆว่าลูกค้าก็เลือกไปแล้วนะครับแล้วคราวนี้ก็เลยว่าเอาพูดตรงกันตอนนี้มันก็มีปลาเหลือพอเหลือปุ๊บเนี่ยอ่ะเอาไปทำอะไรคนมักจะคิดว่าปลาเหลือเลือกไม่ดีเฮ้ยมันไม่จริงนะเว้ยวันที่เลือกไปณวันนั้นเนี่ยคือปลาที่สวยณวันนั้น
อ่า
ปลาประกวดอะปลาพี่พี่กลับมาปลาประกวดนะปลาประกวดมันคือปลาที่สวยที่สุดณวันนั้น
เออ
นึกออกไหมเพราะนั้นคือจะบอกบอกว่าปลาเนี่ยมันมีช่วงมันก็เหมือนคนนะเนาะสมมติอายุสิบกว่าๆเป็นทีนเอจฟันยังหลออยู่เลยแต่พอไปยี่สิบห้าทำไมมันสวยจังวะ
เออโตมาดัดฟันหน้าสวยเฉย
เออทำไมมันสวยจังวะเอ้ยวันนี้วันนี้ยังดำอยู่เลยเฮ้ยพอขึ้นมาให้ทำไมดำเหมือนกันนะแต่ผิวทำไมมันออร่าจังวะเออพี่ก็เลยบอกว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างอันนี้พูดให้ท่านผู้ชมฟังด้วยนะครับว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างเนี่ยทุกประเภทเนี่ยมันมีช่วงช่วงพีคของมันเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเลือกเอง
อ่าสมมติว่าเป็นช่วงนั้น เออใช่
กลับไปเลี้ยงเองถึงท้าไง
อ๋อ เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าพี่นัท
บอกว่าเออ แต่พี่ต้องบอกนะบอกท่านผู้ชมด้วยนะปลาอนาคตเนี่ยมันไม่ได้บอกบอกว่ามันจะต้องดีที่สุดทุกตัวนะเว้ย
อ๋อ
อ่าคือเมื่อกี้บอกว่าเท้าความของเท้าความต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะเอาหลักการก่อนนะอันนี้หลักการโตไซอ่ะส่วนใหญ่เอาเอาราคาเฉลี่ยโตไซราคาเฉลี่ยมันถูกกว่านิไซนิไซคือปลาสองปีนะครับอ่ะย้อนกลับไปโตไซคือปลาปีเดียวปลาขวบเดียวนิไซปลาสองปีก็ใหญ่ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมาโตชัยหนึ่งปี
อ่า อ่า
นิสัยสองปี
อ่า
สามปีคือซันชัย
ซันไซอ่าสี่ปีโยนไซห้าปีโกไซและหกปีจำไม่ได้ละ
สี่ปียนต์อ๋อ อ๋อ
อ่าก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็เหมือนคนเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นอะไรเยอะนะครับอ่าสองปีชัดขึ้น
จริง อืม
มันมันก็ตามเลยราคามันก็ตามนั้นด้วยเหมือนกันญี่ปุ่นเนี่ยเก็บปลาที่เขามั่นใจว่ามันจะสวยในอนาคตไปทำนิสัยเวลาลูกค้าหรือนักเลี้ยงเนี่ยไปไปเลือกปลาอ่ะถ้าอยากเห็นอะไรชัดกว่าก็เลือกนิสัย
ก็นิสัย
คุณก็ต้องจ่ายแพงแต่คราวนี้เรากำลังจะพูดถึงอ่ะอาทิตย์ที่ผ่านมาคนเลือกโตไซกันมันคือปลาที่แบบพูดง่ายว่าลูกค้าเลือกไปก่อนเอาตรงๆก็เลือกตัวสวยสุดนะวันนั้นไปเดี๋ยวดูเอาแล้วกันเพราะเราจะเป็นคนพิสูจน์เองปลาที่ลูกค้าไม่เลือกวันนั้นน่ะอนาคตมันจะดีไหมอ่ะกลับมาเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าโตไซมันยังไม่แน่
อ๋อ อ่า
ไอ้ไม่แน่วันนี้ที่บอกไม่สวยวันนี้ไม่แน่อนาคตอาจจะสวยขึ้นก็ได้อยากทำไมถึงอยากให้ลูกค้ามาฟาร์มบ่อยๆเพราะว่าเฮ้ยไม่แน่เราเองไม่ต้องอะไรเลยตอนหัดเลี้ยงใหม่ๆเป็นเหมือนกันคือแบบ เฮ้ยวันนั้นมันเลือกเออโอเคก็คิดว่าได้เก็บไปหมดแล้วนะ อีกสักเดือนหนึ่งมาดูใหม่เฮ้ยมันมาจากไหนวะตัวนี้เออเฮ้ยมันมาจากไหนวะลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่งฟาร์มเลี้ยงเนี่ยบางทีอ่ะมันแน่นไม่ได้บอกว่าฟาร์มเลี้ยงไม่ดีนะฟาร์มเราอ่ะเลี้ยงดีแต่แต่ด้วยสภาพแวดล้อมอย่าลืมนะว่าปลามันแน่นเวลาอยู่ที่ฟาร์มเพราะเพราะอันนี้มันคือมันคือการค้าไงคนมันก็ต้องมาดูเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอาอย่างนี้แล้วกัน
เฮ้ยมีอีกแล้ว อ่าใช่ครับ
ขออาสาเป็นตัวแทนนักเลี้ยง เดี๋ยวไปเลี้ยงให้ดูเอง
นี
เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเลือกไอ้ปลาเหลือเลือกนี่แหละแต่ปลาเหลือเลือกของพี่เนี่ยในแต่ละแต่ละตัวมันมีเหตุมีผลว่าเออเฮ้ยทำไมตัวนี้เลือกตัวนี้และอย่างที่บอกบอกว่าไม่ได้การันตีว่าปลาเหลือเลือกที่พี่เลือกเนี่ยมันจะต้องดีที่สุด
่
อาจจะออกมาพังก็ได้ไม่แน่ครับเพราะอันอันนี้คือ
อ่า
challenge และทำให้เห็นเลยว่า ทำไมจะต้องแยกไปเลี้ยงปลาเลี้ยงฟาร์มกับปลาที่เอาไปเลี้ยงเองอ่ะมันไม่เหมือนกัน
เลี้ยงฟาร์มกับเลี้ยงเองสำหรับพี่ต่างกันยังไง
เออ เออ เลี้ยงฟาร์มก็อย่างที่บอกอ่ะมันแน่น
เออ
คือมันแน่นอ่ะกินอาหารโยนไปมันก็เอาตรงนะฟาร์มอ่ะเลี้ยงจริงๆอ่ะฟาร์มเราอ่านอาหารเยอะแต่พูดตรงปลาเป็นร้อยตัวยังไงมันก็กินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่เหมือนลูกค้าไปเลี้ยงเองสมมุติว่าโอเคนักเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเองเนี่ยโอ้โหประคบประหงมอย่างดีล้างบ่ออย่างดี คิดว่าพี่เลี้ยงเองเนี่ยพี่จะดูดีขนาดนั้นนะเพราะอันนี้เลี้ยงบ่อตัวเองเลยครับถึงกล้าเอาตัวเองมาท้าไงเพราะฉะนั้นก็ถึงบอกว่าเดี๋ยวโต้ก็ต้องไปช่วยถ่ายคลิปทุกเดือน
ใช่ อืม
พี่ก็จะเอามาโม้ว่าตัวนี้โต้จำได้ไหมว่าพี่เอาไปเพราะอะไรเฮ้ยแม่งพังแล้วว่ะหรืออีกตัวหนึ่งโต้เห็นไหมตัวนี้เป็นไงเล็กขึ้นมาเฮ้ยใหญ่แล้วว่ะอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันมันมันมีมันมี
ใช่ <laughs> อ่า
challenge ตรงนี้สมัยก่อนถ้าจำไม่ผิดเอ่อตอนนั้นมันมีแตงกวากับฟ่อนก็ไปเลี้ยงกัน
อ๋อเลี้ยงแข่งกันสองคนใช่
เลี้ยงแข่งกันแต่พอดีเลี้ยงแข่งกันเอาตรงมันอยู่ในฟาร์มไง ข้อเสียมันคือว่าเอาตรงว่าบ่อนี้เดี๋ยวต้องใช้มั่งบ่อนู้นเดี๋ยวต้องใช้มั่ง
สับเปลี่ยนเปลี่ยนวน
มันก็อืมมันไม่เหมือนกับอ่ะเอาบ้านพี่เลยจบ
อ่ะ
ขอเท้าความนิดนึงพี่เองมันสายโตไซอยู่แล้วคือพี่กับพี่หนุ่มจะไม่ค่อยเหมือนกันพี่หนุ่มชอบซื้อนิไซขึ้นไปพี่เองพี่เป็นโตไซเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็ดูพัฒนาการเป็นหลักต้องบอกว่าความสนุกของการเลี้ยงโตไซมันอยู่ตรงนี้ก็คือว่าอ่ะพี่เอาโคกุอ่ะตอนนี้พี่จะมีโมโมฮาโร่กับมาซึเอะเดี๋ยวนะมาซึเอะมาซึเอะเดี๋ยวจะเลือกพี่เลือกโมโมฮาโร่มาแล้วพี่เลือกมาสี่ห้าตัวก็มันจะมีตัวตัวแรกเนี่ยตัวแรกเนี่ยพี่เห็นผิวก่อนเลยผิวเขาเด้งพี่ก็เฮ้ยตัวนี้แม่งไม่มีคนเอาเหรอวะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคนกลัวตรงที่ว่ามันมี อ่า ตัวเนี้ยก็
เฮ้ยแต่มันก็สวยนะเนี่ย
นี่นี่นี่ตัวแรกเลยที่ว่ายมาเนี่ย
อันนี้คือเหลือเหรอเนี่ย
โต้ อ่าโต้เห็นป่ะว่ามันมันหนีไว้ตรงคิวาซาชิอ่ะตรงตรงหัวเนี่ยมันมันมัน่เขาเรียกมันจางๆ
อืมใช
พี่อะมองว่าต้องบอกนะว่ามันไม่แน่นะไม่ได้บอกว่าการมองคือการฟันธงนะพี่มองว่าเอ่อสีมันอาจจะขึ้นมาไม่เสมอคิดว่าลูกค้าอาจจะไม่เอาไปเพราะเหตุผลนี้พูดง่ายๆว่าถ้าภาษาก็เรียกว่าสีซึมอะแล้วก็พี่ก็เลยบอกอ่ะไม่เป็นไรกูลองเองเพราะว่าถ้าเกิดสมมติขึ้นมาเนี่ยแล้วแล้วพี่ค่อนข้างมั่นใจว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวเมียดูจากโทนสีเอยหุ่นแล้วตัวนี้เลือกเพราะหุ่นด้วยเดี๋ยวดูเอาแล้วกันว่าถ้าเกิดหุ่นแม่งใหญ่ขึ้นมาแล้วสีมันซึมถึงเวลานั้นคุณยังจะมองเป็นปลาเหลือเรื่อยอีกไหมอ๋อมันมีตัวเล็กสีสดอยู่อีกตัว
อืม
ใช่
หนึ่งหุ่นดีอะไรดีที่กวาชี้มา
ใช่ค่ะ
คือคือต้องบอกนะเราเลือกผิวมาหมดเลย
อืม
พวกพวกนี้เป็นปลาที่ลูกค้าไม่เอาเรื่องผิวแต่เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมัน shining เว้ยแล้วก็แล้วก็อ๋อไอตัวเล็กตัวเนี้ยพี่จำได้ว่าตรงหัวเขาอะมันเหมือนมันยังบางๆมันยังไม่สม่ำเสมอ
ใช่ แดงยังไม่เสมอ
ปกติเราจะสอนบอกว่าเฮ้ยเอาปลาที่แบบเฮ้ยมันสม่ำเสมอนะ เอ่อหัวคือต้องทาแล้วเท่ากันอะแต่เนื่องจากมันเป็นโตไซไง
อืม
เออก็ดูไม่ได้
พี่ก็ยังบอกแล้วบอกว่ามันเป็นโตไซไงเดี๋ยวทำให้ดูคือบอกโอเคแล้วอันเนี้ยพี่มองบอกว่ามันจะมันจะพัฒนาได้
ใช่ค่ะ
ก็เลยบอกว่าก็เลยเอาไอ้พวกตัวเล็ก สีสดแต่อาจจะยังไม่สม่ำเสมอวันเนี้ยอันนี้
ทีนี้สงสัยสงสัย
อ่า
เอ่อปลาส่วนมากอยู่ในฟาร์มตั้งแต่เล็กๆอ่ะมีไหมแบบขายไปเดือนหนึ่งอีกเดือนถัดมาเรามาดูอีกทีมันสวย
ไม่ต้องถามคนนี้
อืม มีนะ
อ่า อ่า
มีแบบว่าพอลูกค้าเลือก เลือกกันไปแล้ว แล้วพอปลามันได้กินอาหารเต็มที่คุณภาพน้ำโอเค
อ่า
สีอาหาร ก็ทำให้น้องแบบ shining มากขึ้น สวยมากขึ้นเหมือนกัน
ใช่ ใช่
นี่ถ้าคิดอีกแง่เราก็มาเลือกตอนปลาน้อยๆก็ได้
ก็
ก็มาได้ตลอด
เอาตรงๆนะไม่ข้อดีคืออะไรป่ะ ก็มีโปร
ใช่ ก็จะมีโปรเรื่อย ๆ ค่ะ
ปลาเอาตรงๆนะอย่างอย่างปกติเวลาเปิดตัวปลาเนี่ย คนอันเลือกก่อนก็มักจะจ่ายแพงกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่แต่คุณได้เลือกก่อนไงแต่คราวนี้พอเลือกหลังเราแค่แค่มามามาพูดพูดให้ฟังว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองแบบ
ใช่
มันไม่ได้เท่ากันแบบหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง
อืม
เฮ้ยยังไม่หมดนะเว้ยนี่มีอีกนะ
มีอีกเหรอ
มีโชว่าอีก ก็เมื่อกี้โคกูไปแล้วโมโมโร่เมื่อกี้พี่เอาอะไรไปอีกนะแตงกวาวันนั้นน่ะ
ค่ะ โชว่า ไดนิชิ โตโยต้าค่ะพี่นัท
อ่ะอันนี้ฟาร์มนี้ขวัญใจพี่เอง เพราะว่าพี่เองพี่เลี้ยงโชว่าตอนนั้นที่ที่ไปญี่ปุ่นครั้งแรกพี่เอาโตโยต้ามาเลี้ยง
อืม
ไม่ใช่คัมรี่นะโตโยต้าโตโยต้าคัมรี่ไม่ใช่ฮะคือไดริชิอันเนี้ยอยู่อ่าไดริชิโตโยต้าคืออยู่เมืองโตโยต้า
<chuckles> ใช่แล้วค่ะ
ก็เป็นสาขาสองของเขาถูกป่ะก็รู้สึกรอบนี้กวาก็ไปเอ่อตอนนั้นก็คือเห็นโปรโมทมาบอกว่าไม่ลังเลที่จะจิ้มมาเลย
ใช่ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ เป็นลูก ๆ ของ Pandora ค่ะพี่นัท
แพนโดล่านี่คือพ่อหรือแม่
เป็นพ่อพันธุ์ค่ะ พ่อพันธุ์ที่มาจากฟาร์มอิซูมิยะ แล้วก็นำมาเพาะพันธุ์
อ่า
ซึ่งเดี๋ยวเราขึ้นรูปค่ะ คือเรื่องของโครง เรื่องของสีปลา ถือว่าสวยมากแล้วก็ไซซ์ใหญ่มาก
ปกติพูดถึงแม่นะอันอันนี้พูดถึงพ่อแสดงว่าดำแม่งต้องดีแน่ๆเลย
ใช่ อันเนี้ยถ้าสังเกตดี ๆ ถ้าเป็นของโตโยต้าจะเริ่มระบุทั้งพ่อทั้งแม่ค่ะ
เออ เอาตรงๆในเมื่อมันเป็นปลาระยะยาวแล้วพี่เก็บแล้วพี่ไม่ค่อยตักเออลืมบอกไปอีกอย่างอยู่บ้านพี่พี่ไม่ค่อยตักปลานะเพราะฉะนั้นปลาปลามันเนี่ยมันมันมันก็มันก็มันก็โฟล์ไปของมันแต่รอบนี้อาจจะต้องตักทุกเดือนเอามาอัปเดตให้นักเลี้ยงดูมาลุ้นกันอันเนี้ยถ้ากวาเห็นน่าจะคอนเซปต์เรื่องเหมือนกันก็คือว่าเอาหุ่นมาก่อนนะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวมันจะมีตัวที่แบบ
อ่า
เนี่ย ตัวนี้เลยมั้งพี่นัท
อ่าใช่
โครงสวย หัวสวย
อ่า
หน้าสวย ปากใหญ่ อันเนี้ยหุ่นมา
อ่า
มาเต็มค่ะ
ต้องบอกว่าทุกตัวเนี่ยทุกตัวทุกตัวที่พี่เลือกอันนี้ตั้งใจเลย
อืม
พี่ไม่เอาดำแบบประเภทดำชัดๆอ่ะไม่เอาเลย
ใช่ มันจะมี มันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง อย่างเงี้ย พี่นัทจำได้ไหมคะว่า
เออ
อย่างตัวเนี้ยดำไม่มีเลย แต่ผิวดี
พี่ เออ
ใช่ก็มี
พี่พี่พี่ก็กล้าเลือกคือคือแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะอันนี้ตัวไดชิโตโยต้าเนี่ยไม่รู้ว่าเหมือนนิกาตะหรือเปล่าว่าต้องรอนานขนาดนั้นหรือเปล่านะแต่ว่าเอาไปลุ้นให้เห็นเลยครับประเภทแบบว่าดำแทบจะไม่ค่อยมีเลยโชว่าของโตโยต้าเนี่ยพี่พี่พูดภาพรวมๆแบบนี้ไปเลยดีกว่าอย่างที่บอกเลือกทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่
มีให้ลุ้น อื ม ค่ะ อืม ใช่ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเดี๋ยวเอาไปเลี้ยงเทียบกันให้ดูแต่ว่าแต่สังเกตว่าตั้งแต่โคกูแล้วพี่เอาผิว
ใช่ค่ะ
คือดำไม่มาไม่เป็นไรแดงอ่ะมันจะมีบางตัวแดงแบบยังส้มอยู่เลยอ่ะ
อืม
แล้วก็ไปดูแบบอาจจะเลอะแต่พี่ดูโครงดำที่มันไม่ทับแดงลุ้นลุ้นเลยว่าแบบต้องบอกก่อนยังมีอีกเยอะด้วยใช่ป่ะ
อืม
ยัง
เยอะค่ะมีให้เลือกเยอะ
ยังยังมีอีกเยอะแบบนี้นะฮะก็เราก็แค่หยิบไปแล้วลองไปเลี้ยงให้ดูเนาะเดี๋ยวจะว่าอะไรนะพี่เอาอะไรไปอีกนะ
Orange
อ๋อ
Orange Ogon Momo ค่ะ
แก๊งสีเดียวเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำสีเดียวแยกไปอีก
ใช่
อี พี หนึ่งกว่าเอาไอ้ที่มันดังๆมาแล้วคาราเมลกับ
ใช
yellow ป่ะมันยังไงนะ
่ก็จะมีของ Caramel Monkey เป็นโทนสีพิเศษที่มีปีแรกของทางมารูชินค่ะแต่ปีนี้ก็พิเศษกว่าทุกปีตรงที่โทนสีจากมีโทนสีเหลืองอย่างเดียวอะค่ะ
เดี๋ยวเหมือนกัน
Yellow Monkey ก็คือโทนสีเหลืองที่บวกกินลินแต่อันเนี้ยจะเป็นสีคาราเมลค่ะ
อืม อ่า
ก็คือสีออกน้ำตาล จะไม่เชิงชากอย แต่มันเป็นน้ำตาลเข้มกว่านั้นน้ำตาลสีแบบแปลกกว่าชากอยเยอะเลยค่ะ
อ่า ก็อย่างนี้โต้พี่เลือกไปอย่างละสองตัว
อืม
เหตุผลเอาง่ายๆเลยอ่ะถ้าถ้าสรุปเร็วๆก็คือว่า Yellow Monkey เป็นปลาดังของไดนิชิมารูชินซึ่งเป็นเพื่อนกับไดนิชิก็เลยบอกเอาแม่ของกูเพาะด้วยมันก็เลยได้ได้มาเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
Yellow มารูชินที่เราเรียกกัน
ใช
กับ่คาราเมลมารูชิน
ใช่แล้วค่ะ
พี่เอาไปอย่างละสองตัวอันนี้พี่ไม่เน้นอะไรเยอะเลยพี่บอกให้เลยว่าเอ่อพี่เอากินลินเยอะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งพูดตรงนะลูกค้าเลือกไปกินลินก็แน่นเยอะแล้วนะแล้วก็มันมีบางตัวเนี่ยเอาตรงนะหัวอาจจะโตหน่อยที่บอกบอกว่าโอเคเห็นแบบตอนตัวเล็กๆก็จิ๋วๆอะ
ใช่
เหมือนกับยังไม่เห็นข้อหางยังไม่เห็นอะไร พี่เอาตัวสั้นๆไปตัวหนึ่ง
อืม
อย่างเงี้ยพี่จะดูว่าเดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูว่ามันยืดแต่ที่จะต้องเอาไปอย่างละสองเนี่ย
ค่ะ
พี่เอาปลานำฝูงไปเยอะหน่อย
อืม
เพราะว่าไอ้พวกนี้เดือด
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าใน อี พี ปลานำฝูงว่าเอาไปเลี้ยงเองของปีที่แล้วของมารุสกาเนี่ยแม่งโหดขนาดไหน
อืม
เอออันนี้เดี๋ยวติดไว้ก่อนเดี๋ยวดู อี พี ถัดไปหัวใหญ่ไหล่กว้างเนี่ยดูไม่ได้เพราะตัวมันเล็กตัวมันแค่นี้เอง
ใช่ตัวนิดเดียวเอง
อืม
เออก็เอาเนี่ยเหลือจากลูกค้านี่แหละคือบอกเออเดี๋ยวจัดให้อ่ะมีอะไรอีก
<laughs> มามีอีกไหมพี่นอกจากสีทอง
ต่อไปก็จะเป็น
อ๋อสีเดียวเหมือนกันสีเดียวเหมือนกันแต่โทนทอง
Orange ค่ะ
พี่เอา Orange Ogon ไป Orange เนี่ยพี่เลือกพี่วันนั้นพี่จงใจเลือกตัวเล็กสีอ่อนอ่ะ
ค่ะ
พี่อาจอยากจะรู้นี่เป็นตัวเมีย พี่พี่เลือกสีอ่อนมาเนี่ยเป็นตัวเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นแพลตินัมกับอะไรนะพวก
อืม ค่ะ คุชิกุ
คุจากุ ชิโนดะ
ฮิโอฮิอุซาริ
เดี๋ยวเอาแม่งทุกยี่ห้อคือเราบอกอย่างเงี้ยเอาเอาทุกอย่างที่แบบพูดง่ายว่าเดี๋ยวเป็นตัวแทนนักเลี้ยงให้เลยครับว่าเหมือนเลี้ยงแข่งกันอะ
อารมณ์
หรือบ่อหรือบ่อ
อารมณ์เหมือนพี่ พี่นัทเปิดบ่อใหม่
ใช่
แต่เลิก
ใช่ใช่อันนี้พูดถูก
<laughs> เลือกทุกสายพันธุ์
เพราะว่าเพราะว่าวันนั้นก็คือเอ่อเราเองเราแนะนำลูกค้าไปหลายช็อตแล้วแล้วอันนี้บ่อตัวเองอ่ะยี่สิบห้าตันบ่อตัวเองยี่สิบห้าตันคิดว่าน่าจะฉกไปประมาณยี่สิบตัวบวกลบนิดหน่อย
อืม
เนี่ยอันนี้เอาเลยทฤษฎีหนึ่งพูดอะไรเอาไว้อะเดี๋ยวทำให้ดู อ่ะก็อ่าเมื่อกี้เราบอกเราเรื่องโมโมฮาโร่ใช่ปะพี่อันนี้เอามาซื้อเองเดี๋ยวเห็นเห็นการเลื่อนแล้วจะตกใจเราบอกแล้วบอกว่าเรากำลัง challenge อยู่นะครับตัวแรกเนี่ยเอ่อตัวแรกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ต้องบอกบอกว่า หุ่นหุ่นเขาโอเคครับแต่ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าสีสีแดงเนี่ยอาจจะยังไม่เสมออันเนี้ยเราต้องการเอาไปดูพัฒนาการเลยว่ามันจะขึ้นมาไหมนะอันนี้ตัวแรกนะจากมัตสึเอะนะครับโคกุตรงนี้นะ ตัวที่สองเนี่ยอันนี้ไม่มีอะไรนี่ผิวดีนี่ผิวดีเลยตัวนี้อาจจะแบบดูแล้วมันอาจอาจจะเห็นข้างเดียวแต่ว่าแต่ตัวนี้ผิวดีนะฮะผิวดีแล้วก็ก็เอ่อไม่รู้อะชายนิ่งอะเราก็เข้าใจนะว่าอาจจะเป็นโจรสลัดตาเดียวแต่ก็ดูแล้วมีกิมมิคเอา ตัวที่สามตัวที่สามตัวนี้ก็โอเคปากมีลิปสติกนะครับลายอันนี้ลายลายชอบส่วนตัวฮะลายเลื้อยนะครับแล้วก็สีอาจจะขึ้นมายังไม่สมบูรณ์มากอันนี้อย่างที่บอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนมีชมพูชมพูเดี๋ยวเราไปวัดลุ้นกันว่าไอ้ช่วงขาวๆเนี่ยมันจะขึ้นชมพูหรือมันจะขาวไปเลยนะครับนะตัวถัดมาตัวถัดมาอันนี้เอ่อ อันนี้ตัวนี้ อย่าตกใจตอนไม่ค่อยเยอะแต่สีหนาที่สุดอันนี้อาจจะเป็นตัวผู้ได้แค่อยากเอาไปลองแค่นั้นเองนะโตขึ้นมาเดี๋ยวดูว่าหัวจะศัลยกรรมได้หรือเปล่านะครับอันนี้อันนี้กล้าเลือกมากอันนี้กล้าสุดๆกล้าสุดๆต้องตัวนี้ครับ <laughs> กล้าสุดๆต้องตัวนี้ปลาทองหรือเปล่าอันนี้ตกใจเลยนี้ไม่มี
ปลาทองหรือเปล่า โคเมดโคเมด
อันนี้ต้องใช้คำว่าไม่มีตอนเลยนะเพราะว่าคือถามว่าเลือกทำไมก็พูดตรงอยู่ที่ฟาร์มเนี่ยตัวแบบนี้คนอาจจะไม่เลือกกันสงสารเขาอันนี้พูดตรงตั้งใจเลยฮะว่าเดี๋ยวลองดูตอนขยายร่างนะฮะตัวนี้ก็จะปั้นให้ใหญ่นะครับก็ต้องบอกว่าปลาตอนเดียวเนี่ยปลาตอนน้อยต้องใช้คำนี้ข้อดีอย่างหนึ่งนะโดยโดยปกติอาจจะโต โตไวกว่าชาวบ้านเขาเดี๋ยวลองดูว่าจริงหรือเปล่าเนาะแล้วก็ตอนน้อยเนี่ย เออนอกจากโตไวตายยากด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่โดดออกมานะแล้วก็ <laughs> สีเขาหนาดีนะครับก็ไม่คิดอะไรเยอะเลยถ้าถ้ายังจำกันได้ว่าไดนิชิเคยมีตัวหนึ่งตอนหนึ่งที่ได้ grand champion โลกอ่ะอันอันนี้เราไม่ได้หวังไปถึง
เออ
grand champion นะเดี๋ยวเราดูตอนใหญ่ขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะอันนี้ยอมเก็บเลยนะเนี่ยเป็นไงล่ะกล้ามากนะเรื่องตัวนี้
โอเค
<laughs> โอเคตัวถัดไปอ่ามาดูโชว่ากันบ้างนะครับเอาเอาฮิอุซึริก่อน ฮิอุซึริเนี่ยเรางัดมาสองตัวนะครับชิโนดะก็ อาจจะ อาจจะไม่สมบูรณ์แบบขนาดเหมือนตอนที่ลูกค้าเลือกไปแล้วนะปกติเราจะดูว่าคืออะไรมั่งก็คือว่าอ่ะสองตัวนี้ก็คือเลือกเล็กตัวใหญ่ตัวนะฮะ เข้มตัว อ่อนตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้ลายแบบก็ยังงงอยู่ว่าทำไมตัวนี้ไม่มีคนเลือกเลยวะเอาเองเลยแล้วกันเออ
เออนั่นสิ pattern เขาก็สวยนะพี่นะ
เออ pattern ก็ดีนะแล้วก็เรียบร้อยดีแล้วโอเคดำหางอาจจะไม่ได้ดำปีเหมือนครีบนึกออกไหมส่วนใหญ่จะครีบดำหางดำนะไอตัวที่เหลือๆเนี่ยส่วนใหญ่มันอาจจะมีสักส่วนหนึ่งมันไม่ไม่ไม่เต็มร้อยอ่ะก็อันนี้ไปจัดให้นะครับตัวนี้เดาว่าอาจจะโตเป็นตัวเมียเหมือนกันนะอันนี้ครีบดำหางก็ไม่ได้ดำปิดนะครับแต่ก็เรียบร้อยดีอันนี้พี่ก็เอาไปทดสอบกันสองตัวนะครับอ่ะตัวถัดไปมาดูโชว์อ่ะแพลตินัมแพลตินัมไม่มีอะไรเลยแพลตินัมง่ายๆเลย เล็กตัวใหญ่ตัว <laughs> อันนี้จบมาเลยเพราะมันเล็งไม่ได้ไม่ต้องเล็งเยอะนะฮะแพลตินัมเล็งมาแบบนี้นะครับส่วนอ่าคุตะกุแม่งอ่าคุตะกุนี่ปลามีลาย
คุณตะกูสวย
อ่าคุตะกุคุตะกุเนี่ยเดี๋ยวนะคุตะกุเฮ้ยอ๋อมีเล็กตัวใหญ่ตัวเหมือนกัน คุตะกุไม่มีอะไรเลยนะครับคือ คุตะกุเนี่ยเล็กตัวใหญ่ตัวแต่ว่าของมันเนี่ยมันจะมีความ นิดนึงตัวใหญ่เนี่ย ตัวใหญ่เนี่ยลายอาจจะตอนเดียวนะครับอีกแล้วนะฮะที่ชอบตอนเดียวนะครับแล้วก็แล้วก็หัวเนี่ยมันมีอันนี้เขม่าอยู่ที่ส้มนะ เป็นเป็น
แล้วเขม่าทับส้มเลย
จะบอกว่าดูกันว่าจะหายป่ะตัวตัวนี้มัสบะดีนะก็ดูไม่ตัวนี้หัวโตต้องบอกว่าตัวนี้คือ
อ๋อ
ตัวนี้คือหุ่นแม่งดีด้วยไงคือแบบบอกว่าเออโอเคอันนี้หัวใหญ่ไหล่กว้างเขาเขาหางยังไม่เห็นนะก็ก็ดูหัวโตฮะอันนี้โอเคอาจจะดูว่าจะลองเลี้ยงปลาวาไรตี้ให้ใหญ่ดู
ตัวนี้เท่
ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เท่ตัวนี้บอกให้เลยตั้งใจเหมือนกัน
ใช่
จะดูว่าเขม่าจะหายหรือเปล่านะครับเราเราเราจะได้ดูว่าโอเคเฮ้ยเลือกปลาที่แบบที่เราสงสัยกันว่าเฮ้ยทำไมนานๆไปแล้วมันดูดีขึ้นวะอันนี้เดี๋ยวไปพิสูจน์กันอันอันอันนี้พี่ไม่ได้ดู pattern อันนี้เหมือนจะตอนเดียวอยู่แล้วเหมือนกันนะอันนี้ตั้งใจเลยว่าเอาเขม่าที่หัวเลยแล้วดูว่าจะเคลียร์ขึ้นไหมอาจจะไม่ได้ถึงกับกิฟต์นะแต่เดี๋ยวดูเลี้ยงไปยาวๆเดี๋ยวดูแล้วกันอ่ะ ตัวถัดไปนะครับ มาดูโชว่ากัน
โอ
คนอาจจะงงเฮ้ยโชว่าเมื่อกี้เลือกไปแล้วนี่หว่า
้
บอกนี่นี่มันไปไปมาๆจะเกินยี่สิบตัวนั่นแหละ
เกินแล้วล่ะ
เออบ่อรับไหววะเนี่ยนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับโชว่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
โอ้โชว่าเพียบเลยนะ
โชว่าโชว่านี่เล่นๆก็มาห้าตัวนะฮะ โชว่านี่ขำๆก็ห้าตัวแล้วนะครับอ่ะ ตัวแรกตัวนี้ต้องบอกก่อนนะเผื่อพี่เปิ้ลดูรายการนี้อยู่ ตัวเนี้ยเอาตรงๆนะตัวนี้ผมชอบมากเลยหุ่นเหินอะไรแม่งทุกอย่างต้องบอกตัวนี้ชอบที่สุดนะครับแล้วก็อาจจะเหมือนกันเหมือนโคกูที่เลือกไปคือ แดงที่หางไม่รู้จะเห็นว่านะตรงเนี้ยมันเหมือนกับแดงมันจะขึ้นไม่รู้จะขึ้นไหมหรือจะกลายเป็นขาว ก็ไปลุ้นกันแต่แต่ตัวนี้มีความเป็นมารูเต็งนิดนึงไม่รู้ว่าตัวนี้ผมชอบหุ่นแม่งก็ดี
เออ
ผิวก็ shining นะครับอ่าตัวตัวถัดมาเนี่ยโอ้โหนี่อันนี้เลือกแบบซุปเปอร์จริงๆเลยคือดำแม่งไม่มีเลย ตัวนี้ไม่มีเหตุผลอะไรเยอะสี่ตอนครับ มันคือสี่ตอนครับมันคือสี่ตอนแล้วดำมันลึกสักขนาดนี้เห็นไหมฮะ
เอออันนี้ดำทั้งหลังเลยเนาะ
เห็น เห็นดำที่อยู่ข้างใต้ไหมครับที่อยู่ใต้ผิวไหมครับ
โหเวอร์มากอันนี้เวอร์จริง
อ่าขึ้นมานี่มันควรจะโหดมากเลยแล้วสลับกันนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งนี่ก็คือตอนสลับซ้ายขวาเป็นสามตอนที่สลับซ้ายขวานะดำเรากะว่าดำรอผ่าที่หน้าก็จบเลยนะครับก็ เลือกตัวเล็กครับเลือกตัวเล็กอันนี้ลืมบอกไปอันนี้คือลูกโมนาโกะนะอันนี้คือโชว่าที่พูดง่ายจริงๆของมารูชินนะแต่ว่าแม่เป็นไดนิชิก็อย่างที่บอกเหมือนเดิมมารูชินเขาเป็นเพื่อนกับไดนิชิเขาก็เอาปลาเด็ดๆไปเล่นของเขาเองได้เพราะนั้นมันก็เหมือนเอาไดนิชิมาเลี้ยงอะนะครับแล้วก็ สองตัวนี้ผมตั้งใจคือเป็นกินลินนะฮะกินลินเนี่ยอันนี้ทำใจคืออันนี้ตัวเล็กมากแม่งกล้าชิบหายเลยตอนนี้ก็เลยบอกอ่ะตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมสี่ตอนครับสี่ตอนแล้วก็ดูกินลินจากด้านหน้าเนี่ยกินลินเขามีอย่างเงี้ย
แต่ถ้าไม่นับตัวเล็กอะตัวนี้คือตัวที่สวยมากๆเลยนะตัวนึง
สวยไม่คืออันตรงๆนะพี่เลือกตอนที่แดงก่อนแต่ว่าอันนี้ลูกค้าอาจจะไม่เลือกเพราะมันดำไม่มีเลยอ่ะ
อ๋อ
แต่เราลุ้นให้เราลุ้นให้นี่นะนี่ลุ้นให้นะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็โอเคตัวตัวนี้ลายธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรมากแต่หุ่นมันใหญ่คือดูหุ่นแล้วคือปกติเขาบอกว่าปลากินลินเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยโตใช่ปะ อ่ะเดี๋ยวจัดให้ดูไอยามาบุกิโอกอนกับมูกาชิโอกอนที่เป็นกินลินเนี่ยเอาตรงๆนะคือ
อ่า
คือขี้เกียจมานั่งคัดในรายละเอียดผมมองว่าปลาพวกนี้ผมเอาไว้นำฝูงแล้วก็เดี๋ยวเราจะพูด อี พี ปลานำฝูงแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรอะไรยิบระยับอยู่ในบ่อเนาะก็เอาเป็นว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยลูกค้าเลือกไปก่อนเลยครับเดี๋ยวผมเอาตัวที่เหลือเอง
อื
เอาแบบนี้เลยฮะเคลียร์คืออะไรไม่สนใจนะอย่างแบบอ่ะหัวจะเรียบร้อยไม่เรียบร้อยไม่เป็นไรอยากจะให้เห็นนะว่าวันนี้น้องเป็นแบบนี้เดี๋ยวอนาคตโตขึ้นไปอ่ะจะเป็นยังไงจะสวยขึ้นไหมแค่นั้นเอง
อืม
โตขึ้นไหมเคลียร์ขึ้นไหม shining ขึ้นไหมประมาณนี้ปลาอนาคตเราต้องรอยาวๆเนี่ยก็ต้องลุ้นนะครับนี่แหละคือความสนุกของการเลี้ยงโตไซเนาะอ่ะก็เอาง่ายๆเลยมันเหมือนเราซื้อเวลาให้คุณดูผมเองคือลงมาเล่นด้วย <laughs> เล่นเล่นเองเจ็บเองอันนี้ก็คือว่าเอาเอาไปจัดให้ดูเลยนะเราไม่ได้เราอย่างที่บอกว่าปลาแต่ละตัวมันมีเหตุผลที่เลือกนะครับก็ส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยเอาเอาตรงเลยแต่ละตัวนี่ดูพัฒนาการทั้งนั้นนะแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตมามามาบรรยายให้ฟังว่าโอเคแต่ละตัวดีขึ้นหรือแย่ลงในแบบไหนบ้างก็
จะได้เป็นแนวทางให้คนเลี้ยงอ่ะ
ใช่ ใช่จะได้เป็นแนวทางให้อันนี้ reference ให้เลยซื้อเวลาโอ้อันนี้ชอบคำนี้มากเนาะก็ประมาณนี้ครับก็
อ่า อ่ะ
bye bye กันไปก่อนเนาะเดี๋ยวยังไงเจอกัน อี พี ต่อไปรอติดตามดูด้วยทั้งในคลิปและที่ฟาร์มนะครับ
เครื่องบินมารับนะพี่
อ๋อเครื่องบินมารับเดี๋ยวก่อนใจเย็นอ๋อลืมลืมโปรโมทคือบอกโอเคก็อย่าลืมตอนนี้เมื่อกี้เห็นพี่หนุ่มเพิ่งบอกมาบอกอีกสี่คนใช่ไหมแต่ครบ สองพันแล้วในห้องไลน์
อ้าวเหรอ
เออก็
ถ้าครบสองพันทำไง
เอาละนั่นไงเมื่อกี้พี่หนุ่มก็ถามจะให้โปรอะไร
<laughs>
ก็ตามมาที่นี่แหละครับไม่แน่เดี๋ยวเอาอย่าพูด
เป็นข่าวไว้ก่อน
ยิ่งยิ่งไม่ยิ่งยุง่ายด้วยจี้มาก็เด้งจี้มาก็เด้งเออเป็นข่าวไว้ก่อน
เป็นข่าวไว้ก่อนเป็นข่าวไว้ก่อน รอดูโปรโมชั่น
ก็เดี๋ยวมีโปรโมชั่นเรื่อยๆนะติดตามฟาร์มเรามีอะไรตื่นเต้นตลอดครับอีซี่โค่ยไม่เคยอยู่เฉยครับประมาณนี้เนาะ add ไลน์ได้ที่นี่โตเอาขึ้น insert เหมือนเดิมนะครับก็ฟาร์มเรามาไงวะลืม
ครับผม จี พี เอสง่ายสุด Google
ก็ search เออกูไอ
ขึ้นหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้
อีซี่โค่ยเซ็นเตอร์ครับขึ้นหมดทุกอย่างแล้วหาง่ายฮะตอนนี้ฟาร์มสวยบรรยากาศดีก็มาเลือกกันได้เนาะโอเคประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ไปแล้ว bye bye ก่อนสวัสดีครับ
ครับ
อ่า
เยี่ยม
โอ๊ยเดี๋ยว
ไปแล้วหนึ่ง
ทำไมปวดขาวะ โทษกินข้าวก่อน
ได้พี่
เอาเอา